โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับบีซ่าเปาไส้เช่นเคยเจ้าเดิมนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Bighero.io กันนะฮะ มาดูวิธีเล่นคร่าวๆกันหน่อยครับ อ่ะกดเทไปเลยนะ พอตอนแรกเริ่มเข้ามาเนี่ย โอ้ อะไร อะไร เฮ้ย นี่อ้าวฟัน มาแล้ว มาดิ เก่ง โอ้สลามมึงอีกละ เหมือนมันเก่ง เหมือนเก่ง เหมือนเก่ง โอ้ เกลียดสลามมาก มันจะ โอ้ยตัวนี้ มันจะ แทงที่ นี่ไง นี่ มาดิ มันจะแทงเลย กูไม่กากแล้วเว้ยเอ้ย300แต้มว่ะ300แต้มว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ 300ธุรกิจกูพันล้านธุรกิจ อ่ะ กูลืมอีคลิปอีก แม่ง โอเค อ่ะ มาแล้ว มา โอ้ยปุ่มนี้เป็นการวิ่งเร็วนะ อันนี้เป็นการยอคาโดเคนฟัน กูยังไม่ทันทำอะไรมึงเลย ช่างมันเราจะไม่หัวร้อนเอ้ยยกจิ้ม นี่แฮะจิ้ม นี่แฮะนี่แฮะ กูโหดกูโหด คิว3คอมโบคิว4นี่4โอ้ โอ้ย1คอมโบ ดาวบอก เห็นไหม ช่างมัน โอ้เกือบละ กูจะไม่ตายกูจะต้องไม่ตาย เอาอะไรวะกูโดนแล้วนี่ช่างมัน มา โอ้ยสามตัวโอ้ เก็บ3ว่ะเก็บ3เก็บ3 4แล้ว มาดาบฟันเล็ก อ๋อดาบฟันรัว จ้า เจ้าเดิมเคยเปลี่ยนไงฮะ6คิวคอมโบ7คิวคอมโบมา แล้วมาแล้ว อย่า แง่ถูกนี่ อันดับหนึ่งแล้ว วัด จะไม่ให้หนีแง่ ตรงด้านซ้ายถ้าเราเก็บของมาแล้วมันก็จะกลายเป็นรองเท้าบูทนะฮะ ถ้าหินมันหมดเมื่อไหร่แสดงว่าของที่เราใช้เนี่ยหมดแล้ว เดี๋ยวนะเทค มาแตกหนึ่งอ้อกด แตกแตกแตก 3,000 ว่ะสกอร์ 3,000 ว่ะ สกอร์ 3,000 อะไร ชึบ แตก แตก ไปเอา โถสกอร์กู 3,000 นี่ไม่เอาขี้เกียจดู เฮ้ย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 ใจเย็น กะระยะให้ดีๆแล้วปั่นนะ วันนี้จะมาเล่นให้ดูมันต้องเล่นไง OMG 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 นี่แลมเพจ เฮ้ยทำไมแม่งหอกยาวจังวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยหอกไม่ มันไม่รู้ไงถ้าฟันถึงไม่งั้นมันฟันละ เอ้ยจะ อย่ามาอย่า เดี๋ยว โง่จิ๊บ มิส นี่ไง อ๋อเกือบตายละ เฮ้ย เฮ้ยจะ เห็นไหม <laughs> ตาย โอ้โห ชนเป็นไรไหมไอ้ชนแม่ งงนี่เอวเย่ ตั้งชื่อก่อนเป็น โอเคโอ้ย ไม่ได้จะจบคลิป มา ไหนฟัน lightsaber นี่ เก็บรองเท้า double kill โอ๊ย เกือบตายแล้ว เราก็ต้องฆ่าสลามนะไม่งั้นมันจะทำ slow กับเรา ก็จะ อันดับหนึ่งแล้วโว้ย อย่า หัวร้อนอยู่ นี่แม่เหล็ก นี่โดดเหรียญเลย ทำอะไรก็ได้ อย่าโอ้ยดาบเรายิ่งยาวขึ้น สกอร์เรายิ่งสูงดาบเรายิ่งยาว อย่าคิดว่าจะหลบเจ้าแห่งเทพ เขาจะ มาแล้ว นี่โอ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบอึ๊บ อึ๊บ แตกสอง แตกแปด ยุบ รู้เลยมันรู้ดี นี่เนี่ย อาจจะมีสัก200มั้ง อย่าเข้าเรื่องสิ เข้าใจดีเลยคนสร้าง โคตรมันเกมเนี่ย ฮะ ถ้าตายแต่นี่กูเลิกอัดคลิปเลย เอาดิไม่มีใครฆ่ากูได้เอ้ยแม่งหลบได้ โอ้ย โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็แค่มารีวิวคร่าวๆ <coughs> ไม่คร่าวแล้วล่ะแม่ง7 นาทีเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด แชร์ก็ได้นะแล้วแต่กระดิ่งก็ได้ด้วยแล้วแต่จะไม่กดกระดิ่งก็ได้เพราะรำคาญใช่ไหมล่ะ โอเคช่างมันน่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับ